เดี๋ยวไปมึงอาจารย์ โอ้มีสามตัวเลย
นะ นี่
นี่ป่ะครับอาจารย์
นี่นะครับ นี่ผมไม่ได้ปลูกดอกสองงวดนี้แต่ว่ามักตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกล่องจะเข้านะครับนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค
เอา คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดการลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาพออาจารย์มวลสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์มาจากไสครับนี่
เออมาจากไทยนะ
มาจากไถนา
ครับแล้วจะไปซื้อน้ำมันนะ
โอ้เราไปซื้อน้ำมันเป็นจะได้งวดนี้ได้แน่เลยติ
เออ งวดนี้เนี่ย ได้แล้วละ
ได้แล้ว
งวดก่อนนะผมผิดพลาดเอง
ครับผม
ห้าหกเต็มเต็มเห็นบ่
ตอนตอนเออขันเท้าตัดเนาะ
บอกว่าให้สองโตน้ำ
โอ้
ผมมาผัดบอกว่าเอาแต่บน
บอกตาบนอย่างเดียว
อืม
งวดนี้ได้หรือเปล่าครับงวดนี้
งวดนี้ได้ได้ดอกครับได้ดอก
สิให้เลยบอกมือนี้
เอาให้เลย
อ้าวเดี๋ยวก่อนเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับท่านใดที่ตามอาจารย์มวลอยู่
เพราะว่ามันก็ ได้จังหวะพูดดีๆนะ
ครับผมเดี๋ยว
อยากมาซื้อน้ำมัน
กำลังจะไปซื้อน้ำมันบ่ครับ
เออ
อ้าวท่านผู้ชมนะครับเตรียมสมุดและปากกาเด้อนะครับเดี๋ยวอาจารย์มวลเพิ่นจะให้สำหรับงวดวันที่สองพฤษภาคม นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เด้อนะครับผมเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านใดที่ยังตามอาจารย์มวลอยู่นะครับผมนะครับ ถ้าอาจารย์มีอยากฝากถึง เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามแน่บ่ครับผมก่อนจะให้ตัวเลขนี่ครับผม
อ่าผมก็คือว่าให้ให้ตามต้นคือเก่าแหละครับผมเอง เลขมันเข้าอยู่แต่บอกให้เอาซื้อแต่บนนะ
โอ้
งวดนี้ให้ห้าโจห้าชุด
ครับ
ให้ซื้อล่างบนเลย
ครับ
ครับ
ให้หาชุดหาโต
ครับ
ให้ล่างให้บนเลย
ให้ซื้อล่างบน
ครับผมอ่ะท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่รับชมอยู่กะเตรียมสมุดและปากกาเตรียมจดนะครับเด้อนะครับผมสำหรับงวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับผมวันแรงงานนะครับผมใส่ครับอาจารย์ครับตัวเลขอยู่ใส่ครับผม
ครับ อ่าตัวเลขนี่ต้องบอกได้
บอกเอาบอกครับ
บอกเอาครับเพราะว่าผม มันอยู่ในแผ่นกระดาษโม่ไส้พละขั้น
เอาจะสิจดได้เนาะบัดนี้เนาะครับ ผมก็เดี๋ยวไปเอาหาปากกามาจดจะเข้าเด้อนะครับ
เออเออปากกา
ครับอ่ะครับท่านผู้ชมนะครับผมกะ สีน้อยจะน้อยเด้อครับปากกานะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้นะครับสำหรับท่านใดนะครับผมเดี๋ยวให้อาจารย์ม่วนเพิ่นก็กำลังคำนวณอยู่นะครับผมเป็นสูตรคำนวณนะครับผมของอาจารย์ม่วนนะครับตัวหนังสืออาจสีน้อยจะน้อยแต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้นะครับผมท่านผู้ชมนะครับ
บนและล่างเลย
ตัวนี้บนและล่างเลยบ่ครับ
เออ
บนและล่าง นี่นะครับผมสำหรับพี่น้องเฮา เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจนะครับผมนะครับที่ติดตามอมวนอยู่นะครับ สองสองแปดแปด บ่น้อยหรอกครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง อืมอืม งวดที่ผ่านมาเป็นยังไงครับอาจารย์ครับคือว่าใดกว่าครับ
มันก็เข้าได้
ครับ
ห้าหกที่บอกว่าตัดสองตัวน่ะ
อืม
เอออย่าไปบอกว่าเอาแต่บนสิเสียใจกันว่า
ครับ งวดนี้แก้มือเนาะอาจารย์เนาะ
หนึ่ง หนึ่งแกมือแกหนึ่ง
ครับงวดนี้แก้มือนะครับ
สองสามสี่ห้าห้าตัวนี่สามตัว
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับท่านใดที่ตามตัวเลขของอาจารย์มวลอยู่นะครับผมนะครับเขาก็ตามให้เลยเด้อนะครับผมนะครับเป็นสูตรคำนวณนะครับผมเป็นสูตรคำนวณนะครับผมมีเขามีหลุดนะครับผมกะใส่วิจารณญาณนะครับผมในการรับชมนะครับสำหรับตัวเลขของอาจารย์มวลนะครับสถิติของเพิ่นนะครับผมก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมบ่เข้ามาประมาณงวดสองงวดแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
นะครับงวดก้อนกับเขาอยู่ครับผมแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตัดให้นะครับงวดโตที่ ที่ที่ชุดก้อนแม่นบ่ครับอาจารย์
ครับ
ที่บ่ได้ตัดให้งวดนี้อาจารย์ได้มาตัดมาแท่งให้แบบใหม่นะครับผมนะครับมาตัดมาแท่งให้แบบใหม่นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับผมที่รับชมอยู่เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับผมหนึ่งกำลังใจหนึ่งแชร์นะครับผมนะครับสนับสนุนพวกเราโดยไม่ข้ามโฆษณานะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับใจเย็นเด้อนะครับตอนนี้อาจารย์มวลกำลังสิคำนวณสูตรอยู่นะครับผมนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆเฮาสุภูสุคนนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้น้ำแน่นะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมอาจารย์ โอ้มีสามตัวเลย
นะ นี่
นี่ป่ะครับอาจารย์
นี่นะครับ
โอ้
นี่ผมไม่ได้ปลูกดอกสักงวดนี่แต่ว่าหมักตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกล่องจะเข้านะครับนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค
เอาตัวนี้บนและล่าง
เออให้ซื้อสองตัวนี่นี่แหละ
ครับ อ่านี่นี่คือสองสองเอ้าตรงกับเลขถูกเป็นจุดมือนี่แต่สองสอง
นี่แหละนี่แหละนี่
แปดแปดเอ้ามีเลขหาบตัวนี้มีเลขหาบนำ
อ่าทุกอย่างแน่นอนทุกอย่างแน่นอน
นะครับมีเลขหาบ ห้าแปดหกเจ็ดสามหนึ่งนะครับ
เลขสวยเลย
สองตัวนี่คือสองตัวป่ะครับอาจารย์
ครับสองตัว
นะครับนี่คือสองตัวนะครับ
ครับ
ก็สามตัวบนบนอย่างเดียวเลยบ่ครับ
ครับบนนี่
สามหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่ง สามแปดแปด สองห้าแปด เก้าหกเจ็ดห้าสองสองอันนี้ในในในชุดของสูตรบ่ครับอาจารย์ชุดห้าชุดของสูตร
ครับในในในสูตรครับ
อืม
นี่นี่
ถ้าเกิดว่าเขาสิจับเอาเอาสองตัวนี่เขาจับมาสิเดี๋ยวครับแปดแปดจังสี่โอ้อาจารย์จำให้หรือเปล่าครับนี่โอ
อันนี้นี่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 คัดออกมาให้
้นะครับผม นะครับนี่นี่คือบนล่างนะครับเด้อที่จับเป็นสองตัวคือตัดออกมาจากนี่ครับผมนะครับ
เออ นี่แหละอาจารย์นี่แหละโอเค
ตัดจากชุดนี้ออกมาแล้วมาเป็นตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับสูตรของอม้วนนะครับผมนะครับนี่ก็ได้นะครับผมนะครับสามตัวบนนะครับผมท่านผู้ชมนะครับสามหนึ่งหนึ่ง
อืม ครับนั่นแหละ
สามสามหนึ่ง
อืม
สามแปดแปด สองห้าแปด เก้าหกเจ็ดห้าสองสองนะครับผมนะครับสำหรับอาจารย์อาจารย์มักตัวไหนครับอาจารย์ครับผม
หมักตัวนี้ครับหมักตัวนี้นี่นี่
ตัวไหนครับ
นี่แหละเก้าเก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ดโอ้แสดงว่าอาจารย์มักเน้นเน้นเขาเน้นให้หกเจ็ดเอาวงกลมเลยนะครับอาจารย์นะครับผมนะครับเอาตัวที่อาจารย์น่าจะชอบที่สุดนะครับผมคือหกเจ็ดวงกลมเลยก็ได้อาจารย์
ครับครับนี่ นี่ชอบเลย
ครับวงกลมเลยเออนะครับอาจารย์เน้นให้นะครับผมเนี่ย นะครับหกเจ็ดเก้าเก้าหกเจ็ดนะครับ สลายซีแต่ใดที่ตามอมวนอยู่นะครับผมบ่น่าสิพลาดนะครับผมเพราะว่าตัวเลขสูตรของอาจารย์ก็เดินนำตลอดนะครับผมนะครับเขาก็ตามให้เหมือนเดิมนะครับผมนะครับ สำหรับตัวเลขชุดนี้อาจารย์คิดว่ามีความมั่นใจขนาดใดครับในชุดเลขชุดใหม่ของอาจารย์นะครับผมในการคำนวณนะครับ
ว่า มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับงวดนี้ครับผมแบบฟันธงคือเก่าแหละครับ
ครับ ครับขอแก้มือเนาะ
งวดก่อนกับฟันธงเออแต่ว่ามันก็ บอกให้ตัดสองตัวผมปัดเอาให้เอาทั้งบน
ครับ
มันก็ออกมาตรงๆเนี่ยจริงๆนี่แหละห้าหก
หมดก้อนนะ
ห้าหกเด้
โอ้ครับผมหาหก
ครับ แต่ว่างวดนี้เลยคิดว่าบ่ได้ดอกต้องเอาล่างบนเลขก็บ่หลายตัวดอกเลขนี่บ่ห้าชุด
ครับ ครับ
เพื่อมันจะเข้าสองขาอย่างนะครับแต่ว่ามันขาหนึ่งมาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ มาแท่ขาหนึ่ง
มาแท้ครับ
อืม
นี่นี่นี่ถูกแท้ครับงวดนี้ครับเพราะว่า เบิ้งสองสูตรนี่มาตรงกันเป๊ะหมดเลย ครับ
อืม สองสูตรที่อาจารย์เนี่ยคำนวณมา
นี่แหละครับผมสองสูตรที่ผมคำนวณมานี่ตรงกันหมดเลยครับ
งวดก้อนนี่อาจารย์ให้ตัวใดให้ตัวหาสามหาแปดบ่ครับสามหาหกบ่ชุดก้อนนะครับที่บ่ได้ตัดออกมาแมนบ่ครับที่เพิ่นให้ครับแมนบ่ชุดก้อน
เออนั่นแหละหก หกห้าหก
หกห้าหก
เออหกห้าหก
ครับคันตัดคันตัดออกมาชุดจังสี่นี่เข้า
ครับเขา
เพราะว่าตามสูตรสูตรก็เดินดีมากก่อนจัง
เดี๋ยวนี้มาก่อนเออ
จังงวดหาศูนย์นั่นก็อาจารย์ก็มันก็เป็นหาศูนย์อยู่แต่อาจารย์บ่ได้ตัดให้ลักษณะแบบนี้
บ่ตัดครับผมคือว่าให้ให้เพิ่นตัดเอาเองเลยสินะบ่ดีเลยชั่วชั่วเอาแบบชั่วเลย
นะครับ ครับงวดนี้ งวดนี้ชัวร์ๆคือว่าอาจารย์ตัดให้เลยนะครับผมตัดให้แบบนี้เลยคือสองสองก็คือสองสองคือหางตัวนี้เลยนะครับผมสองสองคือหางตัวนี้
ครับตัดให้เลยครับตัดเลย นั่นแหละนั่นแหละเออ เออ
แปดแปดก็คือหางตัวนี้เลย
ครับ
นะครับผมแล้วก็หกเจ็ดก็คือหางตัวนี้
อืม ครับนั่นแหละนั่นแหละ
สามหนึ่งคือหางตัวนี้คือว่าไงคือว่าในชุดเลขของตัวนี้ก็คือว่าอาจารย์ตัดให้มาเป็นสองตัวบนล่างนะครับผมบนล่างเลยนะครับผมทั้งบนทั้งล่างเลยสำหรับเลขพระเวทนี่ได้ยังครับอาจารย์ครับ
ครับ เออถูกต้องถูกต้อง เลขพระเวทนี่ บางบางเรื่อง
ตัวนี้บนและล่าง
เออให้ซื้อสองตัวนี่นี่แหละ
ครับ อ่านี่นี่คือสองสองเอ้าตรงกับเลขถูกเป็นจุดมือนี่แต่สองสอง
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
แปดแปดเอ้ามีเลขหาบตัวนี้มีเลขหาบนำ
อ่าทุกอย่างมันแน่นอนทุกอย่างแน่นอน
นะครับมีเลขหาบ ห้าแปดหกเจ็ดสามหนึ่งนะครับ
เลขสวยเลย
สองตัวนี่คือสองตัวป่ะครับอาจารย์
ครับสองตัว
นะครับนี่คือสองตัวนะครับ
ครับ
แล้วสามตัวบนบนอย่างเดียวเลยบ่ครับ
ครับบนนี่
สามหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่ง สามแปดแปด สองห้าแปด เก้าหกเจ็ดห้าสองสองอันนี้ในในในชุดของสูตรบ่ครับอาจารย์ชุดห้าชุดของสูตร
ครับในในในสูตรครับ
อืม
นี่นี่
ถ้าเกิดว่าเขาสิจับเอาเอาสองตัวนี่เขาจับมาสิเดี๋ยวครับแปดแปดนะสิโอ้อาจารย์จัดให้หรือเปล่าครับนี่โอ
อันนี้นี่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 คัดลอกมาให้
้ นะครับผม นะครับนี่นี่คือบนล่างนะครับด้วยที่จับเป็นสองตัวคือตัดออกมาจากนี่ครับผมนะครับ
เออ นี่แหละอาจารย์นี่แหละโอเค
ตัดจากชุดนี้ออกมาแล้วมาเป็นตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับสูตรของออม้วนนะครับผมนะครับนี่ก็ได้นะครับผมนะครับสามตัวบนนะครับผมท่านผู้ชมนะครับสามหนึ่งหนึ่ง
อืม ครับนั่นแหละ
สามสามหนึ่ง
อืม
สามแปดแปด สองห้าแปดเก้าหกเจ็ดห้าสองสองนะครับผมนะครับสำหรับอาจารย์อาจารย์มักตัวไหนครับอาจารย์ครับผม
หมักตัวนี้ครับหมักตัวนี้นี่นี่
ตัวไหนครับ
นี่แหละเก้าเก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ดโอ้แสดงว่าอาจารย์มักเน้นเน้นคะเน้นให้หกเจ็ดเอาวงกลมเลยนะครับอาจารย์นะครับผมนะครับเอาตัวที่อาจารย์น่าจะชอบที่สุดนะครับผมคือหกเจ็ดวงกลมเลยก็ได้อาจารย์
ครับครับนี่ ไม่ชอบเลย
ครับวงกลมเออนะครับอาจารย์เน้นให้นะครับผมเนี่ย หกเจ็ดเก้าเก้าหกเจ็ดนะครับ สไลด์ซี่แต่ใดที่ตามอมวนอยู่นะครับผมบ่น่าสิพลาดนะครับผมเพราะว่าตัวเลขสูตรของอาจารย์ก็เดินนำตลอดนะครับผมนะครับเขาก็ตามให้เหมือนเดิมนะครับผมนะครับ สำหรับตัวเลขชุดนี้อาจารย์คิดว่ามีความมั่นใจขนาดใดครับในชุดเลขชุดใหม่ของอาจารย์นะครับผมในการคำนวณนะครับ
ว่า มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับงวดนี้ครับผมแบบฟันธงคือเก่าแหละครับ
ครับ ครับขอแก้มือเนาะ
งวดก่อนกับฟันธงเออแต่ว่ามันก็ บอกให้ตัดสองตัวผมปัดเอาให้เอาทั้งบน
ครับ
มันก็ออกมาสมๆเนี่ยจริงๆนี่แหละห้าหก
หมดก้อนนะ
ห้าหกเด้
โอ้ครับผมหาหก
ครับ แต่ว่างวดนี้เลยคิดว่าบ่ได้ดอกต้องเอาล่างบนเลขก็บ่หลายตัวดอกเลขเห็นบ่ห้าจุด
ครับ ครับ
เพื่อมันจะเข้าสองขานี่นะครับแต่ว่ามันขาหนึ่งมาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ มาแต่ขาหนึ่ง
มาแท้ครับ
อืม
นี่นี่นี่ถูกแท้ครับงวดนี้ครับเพราะว่าเบิ้งสองสูตรนี่มาตรงกันเป๊ะหมดเลย ครับ
อืมสองสูตรที่อาจารย์เนี่ยคำนวณมา
นี่แหละครับผมสองสูตรที่ผมคำนวณมานี่ตรงกันหมดเลยครับ
อืม งวดก้อนนี่อาจารย์ให้ตัวใดให้ตัวหาสามหาแปดบ่ครับสามหาหกบ่ชุดก้อนนะครับที่บ่ได้ตัดออกมาแมนบ่ครับที่เพิ่นให้ครับแมนบ่ชุดก้อน
เออนั่นแหละหก หกห้าหก
หกห้าหก
เออหกห้าหก
ครับคันตัดคันตัดออกมาชุดจังสี่นี่เข้า
ครับเขา
เพราะว่าตามสูตรสูตรก็เดินดีมากก่อนจัง
เดือนนี้มาก่อนเออ
จังงวดหาศูนย์นั่นก็อาจารย์ก็มันก็เป็นหาศูนย์อยู่แต่อาจารย์บ่ได้ตัดให้ลักษณะแบบนี้
บ่ตัดครับผมคือว่าให้ให้เพิ่นตัดเอาเองเลยสินะบ่ดีเลยชั่วชั่วเอาแบบชั่วๆเลย
นะครับ ครับงวดเนี้ย งวดนี้ชั่วๆคือว่าอาจารย์ตัดให้เลยนะครับผมตัดให้แบบนี้เลยคือสองสองก็คือสองสองคือหางตัวนี้เลยนะครับผมสองสองคือหางตัวนี้
ครับตัดให้เลยครับตัดเลย นั่นแหละนั่นแหละ เออ
แปดแปดก็คือหางตัวนี้เลย
ครับ
นะครับผมแล้วก็หกเจ็ดก็คือหางตัวนี้
อืม ครับนั่นแหละนั่นแหละ
สามหนึ่งคือหางตัวนี้คือว่าไงคือว่าในชุดเลขของตัวนี้ก็คือว่าอาจารย์ตัดให้มาเป็นสองตัวบนล่างนะครับผมบนล่างเลยนะครับผมทั้งบนใจทั้งครอบครัวแล้วก็ทั้งอาหารสร้างพร้อมกับลอยล้อลงไปนะครับ
ครับ เออถูกต้องถูกต้อง ครับผม
นะครับสำหรับท่านใดที่อยากสิซอยเหลือน้องแป้งก็ยังได้ยืนยันเบอร์เดิมเด้อสำหรับท่านใดที่มีเลขที่บัญชีของอาจารย์ม่วนแล้วก็เบอร์โทรอาจารย์ม่วนก็ยังโทรมาได้เบอร์เดิมที่เดิมนะครับ
จัดเลยเด้อจัดเลยเด้อ เอฟ ซี เอ้ยนี่นี่นี่
ครับผม ครับถ่ายทุกทุกท้ายนะครับผมอาจารย์ยังสิฝากถึง เอฟ ซี บ่ครับผมนะครับ
อ่าสุดท้ายคือว่านะครับขอให้ให้โชคดีครับผมให้มันมันครับอยู่เย็นเป็นสุขครับผม
ครับอาจารย์ก็ยังเป็นคงเป็นแนวทางคือเก่าเนาะอาจารย์เนาะครับผมเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับบ่สามารถสิรับรู้ได้ว่าตัวเลขตัวใดสิออกบ่ออกนะครับผมนะครับ
ครับ ครับแนวทางไหนแนวทางไหนครับ อ่าครับ เดี๋ยว
อ่านี่ครับตัวเลขนะครับผมยืนยันนะครับสำหรับท่านใดแคปได้แคปเลยเด้อนะครับผมแคปได้เลยนะครับสำหรับตัวเลขนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับผมสามตัวบนล่างนะครับผมนะครับอาจารย์ตัดให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ เอฟ ซี สายของอาจารย์ม่วนนะครับผมนะครับตามเหมือนเดิมนะครับผมเขาบ่เขาเขาก็ตามนะครับผมเพราะว่าเป็นสูตรคำนวณนะครับผมบ่แม่นเลขความฝันนะครับผมก็สามารถสิเขาได้ตลอดนะครับ นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดนะครับขอขอบคุณทุกการติดตามเด้อนะครับผมนะครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ